Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Unicorn Gundam Perfectibility Destroy Mode นะครับ อ่ะ เรามาดูกันนิดนึงนะครับผม ตัวนี้เป็น Mobile Suit ห้าดาวนะครับ Mobile Suit ห้าดาวสายแปลงร่างนะครับผม แล้วก็เป็นประเภทก่อกวนนะ ที่ยืนอยู่แนวหน้านะครับผม ความถนัดภูมิประเทศนะครับ ก็คืออยู่บนอวกาศแล้วก็บนพื้นดินเนี่ยจะได้รับโบนัสนะครับ ส่วนน้ำก็สามารถลงได้นะ ไม่สูญเสียค่า status นะครับ ต่อมานะครับมีข้อกำหนดในการเปลี่ยนร่างนะครับผมก็คือ เอช พี เนี่ยจะต้องเหลือศูนย์นะครับ ก็จะกลายเป็นร่างที่สองนั่นเองนะ ร่างที่สองก็จะมีชื่อว่า Unicorn Gundam PFD นะครับ ก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะฮะ เรามาดูค่า status ร่างแรกกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เริ่มจาก เอช พี นะครับ จะอยู่ที่ ห้าหมื่น เลยนะครับผม โจมตี beam นะ เจ็ดร้อย นะครับ โจมตีวัตถุ หกร้อย ป้องกัน beam สองพัน ป้องกันวัตถุก็ สองพัน นะครับ Critical Damage อยู่ที่ ห้าสิบแปด นะ ความแม่นยำ สามร้อยสี่สิบหก นะครับ อัตราหลบหลีก สี่ร้อยสิบสี่ แล้วก็ว่องไว หกร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ฟื้นฟู อี เอ็น อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ดูแล้วมีความรู้สึกว่าเขาเป็นประเภท ก่อกวนที่ไม่สามารถทำ damage ได้นะ แล้วก็รวมไปถึงค่าป้องกันนะครับ ที่ค่อนข้างจะสูงเลยนะสำหรับประเภทก่อกวนนะครับผม ความโดดเด่นของเขาเนี่ยก็จะมีเรื่องของอ่าหลบหลีกนะครับ แล้วก็ความว่องไวนั่นเองนะ ซึ่งค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนฟื้นฟู อี เอ็น เนี่ย ในยุคนี้นะครับผม ตัวเลขที่มันใกล้กับ ห้าร้อย เนี่ยถือว่าสูงมากๆแล้วนะครับ อ่าลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็ยังฟันธงไม่ได้นะ เพราะว่าด้วยความที่ตัวเขามี skill ใหม่อยู่ในตัวด้วยนะครับ ก็คือ skill กับดักนั่นเองนะครับ มันเป็น skill ก่อกวนในรูปแบบใหม่นะครับผมที่ณเวลาที่ผมรีวิวตอนนี้คือไม่มีอะไรป้องกันได้นะครับผม เรามาดู skill กันต่อนะครับผม skill แรกนะเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับ ชื่อว่าไซโคมิลแจ็คนะครับ ขณะเริ่มต่อสู้พื้นที่ศัตรูนะครับคำว่าพื้นที่ศัตรูเนี่ยก็คือจะมีผลแค่พื้นที่ฝั่งของศัตรูเท่านั้นนะครับผม กับดักนะในวงเล็บชาร์จ อี เอ็น นะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามใช้สถานะชาร์จ อี เอ็น จะมีการโดนความเสียหายนะครับผมอ่าความเสียหายเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับจำนวนที่โดนก็คือ ห้า ครั้งนะครับผม ต่อมาตัวเองนะครับจะมีการติดสถานะฝ่าวิกฤตในวงเล็บป้องกันนั่นเองนะครับผม อัตราลดความเสียหายนะครับก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งชนิดนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นระยะเวลา สี่สิบ วิครับ ต่อมานะครับผมสกิลธรรมดาที่สองนะมีชื่อว่า Armored Armor วี เอ็น นะครับโจมตีเดี่ยวศัตรูที่ เอช พี สูงสุดนะครับมันจะโดดใส่ตัวนั้นก่อนนะ โจมตีธาตุวัตถุนะครับโจมตีหลายขั้นโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีตรงตัวแล้วก็โจมตีทะลุนะครับผมโจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกตินั่นเองนะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะก่อสภาวะระเบิดนะครับอ่าอัตราในการระเบิดก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อ เอช พี ปัจจุบันนั่นเองนะปฏิกิริยาในการระเบิดนะครับก็คือจะต้องโจมตีห้าครั้งนะระเบิดจึงจะทำงานนะครับผมตัวเองนะจะมีการติดสถานะสร้างความต้านทานทำลายยุทโธปกรณ์ในวงเล็บโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีตรงตัวครับ ต่อมานะครับผมสกิลธรรมดาที่สามนะชื่อว่า Hyper Beam Javelin นะครับโจมตีแนวหน้าลำแสงบีมโจมตีหลายขั้นโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีตรงตัวแล้วก็โจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกตินะครับมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่จะก่อสภาวะระเบิดนะครับผมอัตราความเสียหายจากระเบิดก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ เอช พี ปัจจุบันนะครับปฏิกิริยาต่อเนื่องนะก็คือจะต้องโจมตีห้าครั้งระเบิดจึงจะทำงานครับ ถัดมาสกิลธรรมดาที่สี่นะครับผมชื่อว่า Armored Armor บี เอส นะครับโจมตีแนวหลังลำแสงบีมโจมตีหลายขั้นโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีตรงตัวแล้วก็โจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกติโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะก่อสภาวะระเบิดนั่นเองนะความเสียหายจากระเบิดนะครับก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ เอช พี ปัจจุบันนะครับปฏิกิริยาต่อเนื่องนะครับก็คือจะต้องโจมตีห้าครั้งระเบิดจึงจะทำงานครับ ต่อมาคือสกิลท่าไม้ตายในร่างแรกนะครับผมท่าไม้ตายเนี่ยชื่อว่า Armored Armor ดี อี นะครับผม ศัตรูทุกตัวนะก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเป็นคำว่าศัตรูทุกตัวนั้นหมายถึงเป็นสกิลเสกนั่นเองนะครับผม จะติดกำแพงเหล็กในเรียกความเสียหายจากการโจมตีนะครับแล้วก็พื้นที่ศัตรูนะครับก็คือลงเฉพาะแต่พื้นที่ศัตรูเท่านั้นนะจะติดสถานะกับดักนะครับชาร์จ อี เอ็น สร้างความเสียหายนะครับผมเรามาดูกันตรงนี้นะครับผมโอกาสแสดงผลเนี่ยคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนกับดักที่จะถูกวางนะครับก็คือห้าครั้งนะความเสียหายจากกับดักก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผมถัดมาโจมตีทุกตัวนะครับลำแสงบีมติดชะงักโจมตีหลายขั้นโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีตรงตัวแล้วก็โจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกตินะครับมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่จะก่อสภาวะระเบิดนั่นเองนะครับผมอัตราความเสียหายของระเบิดนะก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ เอช พี ปัจจุบันนะครับปฏิกิริยาต่อเนื่องของระเบิดก็คือจะต้องโจมตีห้าครั้งนะระเบิดจึงจะทำงานครับ ต่อมาเรามาดูค่า status ในยูนิคอร์นร่างที่สองกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ เอช พี นะครับจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน นะโจมตี beam เจ็ดร้อยนะครับโจมตีวัตถุก็เจ็ดร้อยนะครับป้องกัน beam สองพันหนึ่ง ป้องกันวัตถุ สองพันหนึ่ง นะครับ damage critical อยู่ที่ สี่สิบแปด นะความแม่นยำ สามร้อยยี่สิบสี่ อัตราหลบหลีก สองร้อยสอง นะครับความว่องไว ห้าร้อยสิบสาม แล้วก็ฟื้นฟู อี เอ็น หกร้อยสิบหก นะครับค่า status นี้เนี่ยสิ่งที่ผู้เล่นจะสังเกตเห็นได้นะครับผมก็คือเรื่องของค่าป้องกันเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็มี เอช พี ที่เพิ่มสูงขึ้นนะแล้วก็ฟื้นฟู อี เอ็น นะครับผมจะเปลี่ยนจาก สี่ร้อย กว่านะครับขึ้นมาเป็น หกร้อย นั่นเองนะก็เหมือนกับว่าเขาพยายามเน้นให้ตัวนี้เนี่ยใช้ท่าไม้ตายนะครับแล้วก็มีการอยู่รอดได้นานขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดู skill แรกกันนะครับผมเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะชื่อว่าไซโคมิลแจ็คนะครับขณะเริ่มต่อสู้พื้นที่ศัตรูจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะติดสถานะกับดักในวงเล็บชาร์จ อี เอ็น นะครับจะสร้างความเสียหายนั่นเองนะจำนวนของกับดักเนี่ยจะอยู่ที่ ห้า ครั้งนะครับความเสียหายจะอยู่ที่ สองหมื่น หน่วยเลยนะครับผมถือว่าเยอะเยอะกว่าร่างแรกนะครับต่อมาตัวเองนะครับผมจะมีการติดสถานะกำแพงเหล็กนะแล้วก็ฝ่าวิกฤตป้องกันนั่นเองนะครับเรื่องของการติดกำแพงเหล็กเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ วินะครับส่วนฝ่าวิกฤตป้องกันจะลดความเสียหายอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งชนิดครับถัดมา skill ธรรมดาที่สองนะครับชื่อว่า Hyper Bazooka Punch นะครับผมโจมตีทุกตัวลำแสง beam บวกธาตุวัตถุโจมตีหลายขั้นโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีตรงตัวนะครับมีการโจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกติด้วยนะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะก่อสภาวะระเบิดนะครับอัตราความเสียหายของระเบิดจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ เอช พี ปัจจุบันปฏิกิริยาต่อเนื่องก็คือโจมตี ห้า ครั้งระเบิดจึงจะทำงานครับถัดมา skill ธรรมดาที่สามนะครับผมชื่อว่า Hyper Beam Javelin นะโจมตีทุกตัวลำแสง beam โจมตีหลายขั้นโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีตรงตัวแล้วก็โจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกติครับมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะก่อสภาวะลุกไหม้นะครับผมความเสียหายจากการเผานะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นั่นเองนะนี่เลขศูนย์ตกท้ายนะครับผมจำนวนในการเผาก็คือ ห้า ครั้งต่อหนึ่งวิครับต่อมานะครับผม skill ธรรมดาที่สี่มีชื่อว่า Armed Armor ดี อี นะครับศัตรูทุกตัวนะจะติดสถานะกำแพงเหล็กในวงเล็บความเสียหายจากการโจมตีนะครับผมต่อมานะครับผมพื้นที่ศัตรูนะจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสถานะกับดักชาร์จ อี เอ็น ความเสียหายนะครับผมตรงนี้นะจำนวนในการวางกับดักก็คือ ห้า ครั้งนะครับผมส่วนความเสียหายเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่น หน่วยนะครับต่อมาตัวเองจะติดสถานะกำแพงเหล็กครับ ต่อมานะครับเป็นท่าไม้ตายนั่นเองนะท่าไม้ตายเนี่ยมีชื่อว่าโจมตีรุนแรงต่อเนื่องนะครับ ศัตรูทุกตัวนะครับจะโดน skill เสกก่อนนะท่าไม้ตายนี้นะครับก็จะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะโดนกำแพงเหล็กในวงเล็บความเสียหายจากการโจมตีนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยจะโดนเสกใส่อยู่ประมาณห้าวินะครับผมอ่ะต่อมานะครับโจมตีทุกตัวลำแสงบีมติดชะงักโจมตีหลายขั้นโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีตรงตัวนะครับมีการโจมตีทะลุ ความต้านทานสภาวะผิดปกตินะครับผมมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะที่จะก่อสภาวะระเบิดนะครับความเสียหายของระเบิดก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ เอช พี ปัจจุบันนะครับผมปฏิกิริยาต่อเนื่องก็คือโจมตีห้าครั้งระเบิดจึงจะทำงานนะครับผมแล้วก็มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่จะก่อสภาวะลุกไหม้ด้วยนะครับ ความเสียหายของการเผาไหม้ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน หน่วยนะครับผมแล้วก็จะเผาไปที่ห้าครั้งต่อหนึ่งวินั่นเองครับ เรามาสรุปกันนะครับผม Unicorn Gundam Perfectibility Destroy Mode ตัวนี้นะครับผมเริ่มแรกเลยนะร่างแรกเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นเรื่องของสถานะใหม่ skill ใหม่นะครับเอ่อ skill กับดักอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะก็คือ เอ่อเมื่อฝั่งตรงข้ามนะครับมีการชาร์จ อี เอ็น จะโดนยับยั้งไม่ให้ชาร์จ อี เอ็น นะครับและจะโดนความเสียหายแทนนะครับความเสียหายก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเองนะแล้วก็มีการเล่นสถานะระเบิดด้วยนะครับผมซึ่งระเบิดเนี่ยมันจะโดนไปอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ เอช พี ปัจจุบันนะครับอันนี้คือจุดเด่นของร่างแรกเลยนะครับผมซึ่งจุดเด่นร่างแรกเนี่ยก็น่าสนใจมากๆด้วยความที่มันเป็น skill ใหม่เนาะ ต่อมานะครับผมในร่างที่สองนะครับอ่าอันเนี้ยก็ท่าไม้ตายนะครับผมอ่าตัวนี้รู้สึกว่าจะมาแปลกนะตรงที่มันจะเป็นการมอบสถานะกำแพงเหล็กความเสียหายจากการโจมตีนะครับใส่ฝั่งตรงข้ามนะก็คือโจมตีไปก็จะหนึ่ง damage นะครับผมแต่ถ้าหากว่าเล่นพวก skill เผา skill ระเบิดอ่าอะไรพวกนี้นะครับ damage อะไรก็ได้ที่มันเป็นขีดสีเหลืองนะครับผมเป็นขีดจาก skill นะครับอันเนี้ยจะโดนเต็มๆนะครับผมอ่าจุดเด่นของในร่างที่สองก็จะเป็นการเผานะครับการเผากับระเบิดเนี่ยอันนี้เอาเรื่องนะครับผมซึ่งผู้เล่นนะครับสามารถที่จะไปเล่นกับ mobile suit เป็นสายเผาสายสะท้อนหรือสายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะเป็นการเล่นที่แบบเออมีหน้าตามีรูปแบบใหม่เข้ามานะครับผมแล้วก็มี skill ใหม่เข้ามาด้วยนะ ตัวนี้น่าสนใจเอามากๆนะครับเออโดยเฉพาะ skill ใหม่แล้วก็ร่างที่สองนั่นเองนะครับผมที่มีการมอบสถานะกำแพงเหล็กในวงเล็บความเสียหายจากการโจมตีเข้ามานะครับ ถ้าหากว่าใครกดตัวนี้ได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมคุณได้ตัวใหม่ที่แบบว้าวนะครับเอาเรื่องเลยนะแต่มีคนรู้สึกว่ามันยังไม่สุดนะตัวนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้ผู้เล่นท่านอื่นได้มองเห็นด้วยนะครับขอให้มีความสุขกับเกมครับ